โอ้โหโลกไปถึงไหนแล้วยังกลับมาแบบใช้อะไรแบบนี้กันอยู่มาตุ้มตามอะไรแบบนี้กันอยู่มันไม่ใช่ อยากพูดแทนคนไทยอะอารมณ์เดียวกันหมดเลยค่ะเราจะทำยังไงกันดีตอนนี้เราอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันนะ คนไทยด้วยกัน เราต้องมาช่วยรวมหัวกันอะไรที่กูช่วยชาติได้กูก็จะช่วย เมื่อเช้าตื่นมา เราก็นึกว่าเป็นข่าวที่แบบว่าเหมือนทุกๆวัน ฟังแล้วหดหู่จังเลย ไม่คิดเลยว่าเราจะมาถึงจุดจุดนี้ซึ่งเรื่องการที่ปะทะสงสงครามอะไรแบบเนี้ย อ่าประเทศเพื่อนบ้านเนี้ย มันไม่ได้ยินมาเกือบชั่วชีวิตแล้วต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เราไม่คิดว่ายังจะแบบ จิตมันยังกลับไปเหมือนเดิมอ่ะความถอยความ สะทุนความ อะไรพวกเนี้ยมันมันยังมีอยู่คือความเจริญเขา คือคนความเจริญเข้าไม่ถึง แล้วจิตใจ เขาก็ไม่เจริญคือคนที่เจริญแล้วเขาจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดยิงเข้ามาว่ามันมันไม่น่ามันไม่น่าเอามาลงที่ คือมันมันคิดได้ไงวะเอามาลงโรงพยาบาลเอามาลงชุมชน ส่งมาให้ตรงโรงเรียนอย่างเงี้ย กากมากบอกเลยเป็นเป็นจิตใจที่กากมากเป็นจิตใจที่มันไม่เจริญอ่ะคนที่เจริญแล้วเขาไม่ทำอย่างนี้เด็ดขาด พอเราเห็นอย่างนี้แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ เอ่อทหารที่เสียชีวิตเนาะแล้วก็ประชาชนที่เสียชีวิตแล้วก็เห็นภาพยายกับหลานที่อุ้มหลานแล้วหดหู่มากเลย หดหู่มากๆหดหู่จริงแค้นมากเห็นแล้วแค้นแล้วอยากจะถ้าเราทำอะไรได้นะเราจะทำถ้าเราหายตัวได้แล้วเราไปเป็นตัวเชื้อโรคนะไปแผ่ตรงนั้นให้มันแบบตุยกันให้หมดเงี้ย เราก็จะทำนะโกรธมากโกรธและแค้นแล้วก็เคืองแล้วก็โมโหแล้วก็เสียใจแล้วก็น้อยใจมันอยู่ในอารมณ์เดียวกันหมดเลย <sighs> ในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งเราก็ไม่ไม่คิดเลยนะว่าทุกอย่างมันเจริญมาถึงขนาดนี้แล้ว โอ้โหโลกไปถึงไหนแล้วยังกลับมาแบบใช้อะไรแบบนี้กันอยู่ มาตุ้มตามอะไรแบบนี้กันอยู่มันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้ว ทำไมประเทศไทยเรายังมายืนอยู่ในจุดนี้เพราะเราไม่ได้ทำไง เราไม่ทำอยู่แล้วคนไทยจิตใจอ่อนโยนถึงเราจะทะเลาะกันเองบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ไม่ทำกันจนจนเอาถึงจนตุยขนาดเนี้ย อยากพูดแทนคนไทยอะ อารมณ์เดียวกันหมดเลยค่ะ เราจะทำยังไงกันดี ตอนนี้เราอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันนะ คนไทยด้วยกัน เราต้องมาช่วย รวมหัวกันทำยังไงจะ จัดการกับมัน ไอ้ บลายไส้ ไอ้ไอ้เลวไม่รู้จะใช้คำไหนมันหยัดแบบว่า กากเนาะ ไอ้กากต้องเรียกอย่างนี้ว่าไอ้เดนมนุษย์ เออแปลกเนาะคนพวกนี้เนี่ยคุยยากมากเลยมันน่าจะแบบ ยังเล่นของกันอยู่เลยอ่ะยังบอกทำบูชาอะไรต่อมีอะไรยังย้อนกลับไปแม่งเป็นร้อยปีอยู่เลยอ่ะ อะไร อะไรมากเศร้ามาก นี่ถ้าเป็นผู้ชายนะฉันเป็นนะฉันจะไปกับทหารเลยจริงๆด้วยฉันจะไปอยู่กับทหาร วันนี้คุณ ไม่รู้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่กูรักชาติอะ กูห้าสิบกว่าแล้วที่เหลืออยู่อะไรที่กูช่วยชาติได้กูก็จะช่วย เนี่ยกูก็เอาชุดทหารมาใส่อีกอยากเป็นกำลังใจอ่ะอยากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารให้กับพี่น้องที่อยู่ชายแดนทุกคนเลย ก็ดูแลตัวเองกันให้ดีนะคะเดี๋ยวจะรวบรวมของเงินทองหรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งส่งไปได้เท่าที่เราส่งไปได้นะคะมีเพื่อนๆโทรมาแล้วว่าจะไปไหมไปช่วยพอดีช่วงนี้งานมันติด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 กันอยากไปอยากไป อยากเอาของไปช่วย น้ำบ้างกับข้าวบ้างอะไรบ้างที่เขาขาดเหลืออยากช่วยมากๆเลย คนละไม้ละมือเนาะเดี๋ยว มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆบอกกันผ่านตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจนะให้นะคะส่งใจไปให้เต็มร้อยเต็มที่เลยค่ะขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้ทุกคนปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกหรือประเทศไทยของเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายก็ขอให้ปกปักรักษา พี่น้องทหารหารที่ไปรักษาดูแล ประเทศชาติให้เราแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงอยู่ใกล้ๆแถวนั้นที่เจอปัญหาต่างๆนะคะ ขอให้ปลอดภัยปลอดภัยทุกคนเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยเป็นกำลังใจให้มากๆเลยแล้วก็ คนที่สูญเสียก็ขอแสดงความเสียใจมากๆเลยค่ะเห็นคลิปแล้วก็น้ำตาไหลตามเลยขอให้โชคดีทุกคนเลยนะคะปลอดภัยปลอดภัยค่ะสาธุสาธุสาธุ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ